อะไรกัน คนรู้จักก็คืออาจารย์หัวหน้าภาควิชางั้นเหรอ หัวหน้าภาควิชาเป็นใครกันแน่
กดกิ่งสิอีวาน
เฮ้อ ให้ตายก็ไม่อยากมาที่นี่เลย
โอ้ นักเรียนอีวาน มีธุระอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ ในที่สุดก็ตัดสินใจแล้วว่าจะให้ฉันเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหม
คงไม่มีเรื่องอย่างนั้นไปตลอดชีวิต ได้ยินมาว่ารู้จักกันด้วยนี่นา เอ๊ะ จู่ๆก็เป็นอะไรไป
แกไม่รู้จักความละอายใจบ้างเลยหรือไง ชิบ
ปฏิกิริยาแบบนี้มันคืออะไรกันนะ
แล้ว
ความรู้สึกคล้ายกับตอนที่ฉันเจออาจารย์หัวหน้าภาควิชาเลยแฮะ เป็นแค่โฮโลแกรมแต่ชัดเจนเหลือเกินนะ
อีวานฉันมีเรื่องต้องคุยที่นี่นิดหน่อยนะ
กลับไปเองได้หรือเปล่า
ฉันคงทำไม่ได้แต่เจ้านวลทำได้
จะว่าไปเจ้าหนวดของฉันมันก็ฉลาดจริงๆ ส่วนฉันก็ได้รับอนุญาตให้ไปมาหาสู่แล้ว เดินเล่นต่อแล้วค่อยกลับแล้วกัน หลังจากนั้นฉันก็มีความสุขกับวัยเรียนอันงดงาม ไม่มีสถานะจำกัดเวลาปรากฏในจอสถานะอีกต่อไป และสิ่งนั้นทำให้ชีวิตในโรงเรียนโดยปราศจากปัญหาใดๆ บางทีถ้าสัญญาณดีก็จะได้พูดคุยไร้สาระกับเกตหรือฮิลเบิร์ต และใช้ชีวิตไปอย่างสงบสุข อย่างนี้แหละชีวิตในโรงเรียนชีวิตใน academy แสนธรรมดาที่ฉันวาดฝันมาตลอด หวังว่าในอนาคตก็จะเรียบง่ายอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
เอาล่ะจะอธิบายเกี่ยวกับการเรียนในวันนี้ให้ฟัง วิชาออกรบภาคสนามในครั้งนี้ เป็นการเรียนรวมกันกับภาควิชาวิทยาการทางการรบ
คนนี้คือภาควิชาเวทมนต์งั้นเหรอ
แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ได้เรื่อง
ภาควิชาวิทยาการทางการรบของเราคงต้องคว้าตำแหน่งหัวโจกของชั้นปีหนึ่งในปีนี้ไปแล้วล่ะ นี่มันอะไรอีกเนี่ย ชีวิตในวัยเรียนอันเรียบง่ายของฉัน ภาควิชาเวทมนต์ก็ยอมแพ้ไม่ได้หรอกเขามาไล่พวกกุยไอ้ว้า แต่ถึงยังไงก็ชนะภาควิชาวิทยาการทางการรบของเราไม่ได้หรอก
เจ้านวลของเราน่ารักจริงๆ
ดูสิ ชั้นปีที่หนึ่งของภาควิชาเรามีดยุคแดนเหนือผู้โด่งดังเข้ามาเรียนด้วย ภาควิชาวิทยาการทางการรบ ยูจีน บาเดนเบิร์ก อะไรนะดยุคแดนเหนืองั้นเหรอ
ไม่ใช่ดยุคแต่เป็นมาร์กราฟครับรุ่นพี่ และท่านพ่อก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ได้ยินหรือเปล่า นี่คือฆาตกรปีศาจยูจีนบาเดนเบิร์ก
ไม่ใช่ฆาตกรปีศาจครับรุ่นพี่
สุดยอด นี่มันดยุคแดนเหนือจอมเสียบยูจีนคนนั้นในนิยายต้นฉบับนี่นา ยูจีน บาเดนเบิร์ก ตัวละครในเรื่องการสำนึกบาปแห่งรุ่งอรุณ เป็นตัวละครที่เกือกกลิ้งอยู่ในสนามรบสมกับเป็นดยุคแดนเหนือ แม้ว่าเขาจะถูกราชวงศ์จิกหัวใช้ และออกรบโดยไร้ปากเสียงเพื่อปกป้องภรรยา แต่ก็เป็นตัวละครอับโชคที่สุดท้ายต้องตายเพียงเพราะปรากฏตัวในการสำนึกบาปแห่งรุ่งอรุณ แต่นั่นเป็นเรื่องในอนาคต ยูจีนในวัยเรียนนั้นยังไม่ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นดยุค แต่เหตุผลที่ทุกคนเรียกว่าดยุคแดนเหนือไปโดยธรรมชาตินั้น เพราะไม่ว่าจะดูยังไงยูจีนก็คือดยุคแดนเหนือชัดๆไงล่ะ แน่นอนว่าส่วนสูงที่สูงใหญ่ถึง 190 เซนติเมตร เส้นผมสีดำราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืน ตาเฉี่ยวคมสีแดงเหมือนเลือดสดๆทะลักออกมา แล้วก็หน้าอกกำยำ หน้าอกกำยำและล่ำสันมาก รวมถึงต้นขาแน่นแทบจะระเบิด แถมยังมีภาพลักษณ์บริสุทธิ์ที่ถวายความรักให้ผู้หญิงคนเดียวด้วย ด้วยเหตุนั้นเขาจึงโด่งดังมากในแฟนคาเฟ่อันที่จริงตอนอ่านตัวหนังสือก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมคนอื่นถึงชอบขนาดนั้น แต่พอได้เห็นตัวจริงชุดฝึกของภาควิชาวิทยาการทางการรบมันช่าง โอ้และแน่นจนเห็นกระดูกไหปลาร้านูนขึ้นมาเลย จนต้องผิวปากออกมาโดยอัตโนมัติ
อีวานเพลิดเพลินอะไรขนาดนั้น
โอ๊ยตกใจหมดเลยไอ้เจ้านวลนี่ทำไมต้องเรียกเกตมาตอนนี้ด้วย ก็เพลิดเพลินกับสิ่งที่เห็น
ชอบดูผู้ชายอ้วนท้วมงั้นเหรอ
ไม่ได้อ้วนสักหน่อยนั่นคือกล้ามเนื้อนะ
ฉันก็มีกล้ามเนื้อเหมือนกัน
เมื่อกี้คืออะไรนะอ๋อพูดจาติดตลกนะเราเนี่ย <laughs> ของเกตคือกล้ามเนื้อจากการใช้ชีวิต ส่วนทางนี้คือการตั้งใจปั้นกล้าม ทั้งสองคนต่างกันลิบลับ จู่ๆก็เป็นอะไรไปล่ะเกต
ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้อารมณ์เสียมากเลย
ทำไมล่ะ เพราะว่าถูกเรียกตัวกระทันหันเหรอ ก็วางสายแล้วไปพักสิ
เข้าใจแล้วขอตัวก่อนนะ
เจ้านวลเรามาตกลงเวลากันให้ดีเถอะนะ ดูมันคนที่ป้อนข้าวแล้วกล่อมนอนก็คือฉันนะ เข้าข้างพ่อตัวเองอย่างเดียวเลย เอาล่ะ แล้วใครจะมาสู้กับดยุคแดนเหนือของพวกเราล่ะ ถ้าชนะในที่แห่งนี้แล้วได้เป็นหัวโจก ก็จะได้รับเสื้อโค้ทอันทรงเกียรตินี้ไป อะไรกันเสื้อโค้ทยาวอัปลักษณ์นั่น ให้ฟรีก็ไม่เอาหรอกนะ คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือใคร คนที่ได้อันดับหนึ่งในการสอบกลางภาควิชาการออกรบภาคสนาม คนนั้นยายนั่นแข็งแกร่งที่สุดในชั้นปีของเราแล้ว ไม่ใช่ฉันสักหน่อยทำไมอะอีวาแลบหรือว่าเธอในที่สุดก็ยอมรับแล้วหรอว่าฉันคือคู่อริและคู่แข่งที่ดี แต่ก็เป็นพวกพ้องในยามวิกฤต เปล่าก็แค่ขี้เกียจและอายต่างหากล่ะ จะหัวโจกหรืออะไรก็ไปจัดการเองเถอะ ฉันจะเอาเสื้อโค้ทตัวนั้นมาให้ได้เวทมนต์เปลวเพลิงแก้ปัญหาเรียบร้อยฉันไปเที่ยวชมทางนู้นดีกว่า
อีวาแลบทางนี้ อาจารย์ภาควิชาวิทยาการทางการรบเรียกตัวเธอน่ะ
นักเรียนคนนี้คือนักเรียนที่ได้อันดับหนึ่งในการสอบกลางภาคของชั้นปีที่หนึ่งครับ โอ้ ถ้าอย่างนั้น อ่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากโรงงานเวทมนต์ ฉันจะให้ปืนที่เป็นผลิตภัณฑ์ทดลองนี้บรรจุเวทมนต์ลงไปในกระสุนซะ ขอปฏิเสธ ถ้าจะให้ทำทั้งหมดนี้ฉันคงต้องกระอักเลือดตลอด1 สัปดาห์ ดูผ่านๆก็น่าจะประมาณ100 กว่านัดเลย งั้นเหรอ ถ้ามันยากเกินไปก็ช่วยไม่ได้สินะ ของชิ้นนี้น่าจะขายได้ประมาณ100 ล้านเลย แต่ถ้าไม่ต้องการก็ ถึงจะกากเลือดก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันเอา โอ๊ยจะตายแล้วไม่น่าตกลงรับมาเลยแต่มันก็เป็นเงินก้อนโตเกินกว่าจะปฏิเสธได้ แต่ระดับนี้ก็ถือว่าเรียบง่ายหรือเปล่านะ ยิ่งไปกว่านั้นก็โล่งใจเหลือเกินที่ไม่ได้ข่าวคราวจากองค์หญิงเซราฉันกังวลว่าเพราะฉันดันเข้าร่วมชมรมที่มีแต่เรื่อง แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้องค์หญิงและนกแว่นตาขาวหลังเขียวจะมาเรียนโดยไม่มีเหตุอะไร ฉันจำเนื้อหาในนิยายต้นฉบับได้แม่นยำเลยว่า ระหว่างที่พวกเขาตามหาฐานทัพของชมรม ก็เข้าไปพัวพันกับดันเจียนแสนอันตรายแถมยังน่าทึ่ง เสียงที่คุ้นเคยนี้ แหมไม่หรอก ไม่ใช่หรอกมั้ง แค่คิดเป็นลางนิดหน่อยเอง แต่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจริง ๆ มันก็จำเจแย่เลยรุ่งอรุณได้อัปเดตแล้ว หากไม่ตะลุยดันเจียนลับของดร.บูโน่จะเสียชีวิต Day 7ให้ตายสิ ไอ้ ให้ฉันได้ใช้ชีวิตบ้างเถอะ